สวัสดีครับ วันนี้ครูตั๋วมีเพลงนะครับมาสอนนะครับในหัวข้อนะครับคอร์ด A เนาะ คอร์ด E และคอร์ด F sharp เพลงนั้นก็คือเพลงตลอดเวลานะครับของพี่ปูนั่นเองนะครับอ่าเพลงตลอดเวลามันเป็นลักษณะของเพลงท่อนเดียวนะท่อนเดียวคือมีคอร์ดวน A ไป E F sharp minor แล้วก็ E แล้วย้อน A ใหม่ E F sharp minor ไป E แล้วก็ไป D E นะครับ อ่าทีนี้มาลองดูนะครับ คอร์ดก็จะเป็นคอร์ดวนนะตัวบอกแล้วนะ ดู intro นะ A สองจังหวะ E สองจังหวะ F sharp สองจังหวะ E สองจังหวะนะครับ A สอง E สอง F sharp สอง E สอง D ตรงนี้นะคอร์ดนี้เป็นสี่นะครับ แล้วก็ E เป็นสี่เช่นเดียวกันนะครับ อ่าทีนี้มาลองดูนะครับอ่า ครูตัวจะกดอัดมาก่อนนะ เล่นคอร์ดวนนะ ดูเฉพาะ intro ก่อนนะครับ one two three four อ่า อ่าโอเคนะครับแป๊บนึงนะ นะครับอาจจะเร็วนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูตัวเอา pattern ลงประมาณสัก น่าอยู่ที่หกสิบแปดนะไม่เกินนี้นะครับ อ่า สักหกสิบห้าแล้วกัน อืมประมาณนี้นะ อ่ะลองอัดใหม่นะครับ one two three four A E สอง F sharp minor สอง E สอง D เป็นสี่นะครับ E ลงขึ้นได้ อ่า อ่าครูตัวจะลองโซโล่ดูให้ดูนะครับ intro เนาะ one two three four อ่านะครับ นะครับอ่าทีนี้ก็นะครับก็จะวนไปแล้วนะครับ เช่นเราเล่น A หนึ่งเนี่ยผสมกับเมื่อกี้ก็ได้นะ เช่น อ่าเป็น D หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสอง นะครับทีนี้ D เป็น A อ่านะครับอันนี้คือท่อนหนึ่งเนาะ ท่อนหนึ่งนะครับมันจะคล้ายๆกันแหละคล้ายๆ intro นะครับมันจะมีแค่ intro และก็โซโล่นะครับหรือว่าใครจะฝึกโซโล่ก่อนก็ได้นะเช่นกูตัวเอาเนี่ยใน อี พี นี้นะครับยังไม่เข้าท่อนนะครับอาจจะเอาเอามาหัดโซโล่ก่อนนะครับเช่น แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณตัวอัดอัดไปอีกนะเช่น อ่า ตัวทีนะครับ อ่าคุณตัวอัดตอนนั้น สองสามสี่ นะครับ เนี่ยครับได้ intro เลย อ่า นะครับแบบนี้มันสามารถ improvise ไปได้ต่อเรื่อยๆนะทางก่อนนี้ อ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลองไปฝึกดูนะนะครับ หลายๆท่านนะครับอ่าคุณตัวอยากให้ฝึกอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับเช่น แค่นี้ ฝึกทางเดินคอร์ดนะครับ อ่านะครับเห็นไหมพิจารณาแค่ท่อนเดียวก่อนก็ได้คือท่อน intro นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับกับเพลงอ่าตลอดเวลาครับ